สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี้อีสานครับ หม่องนี้อีสานขาเลาะคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังอยู่เกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องมาเบิ่งสวนครับ พี่น้องว่าสวนหยังครับเหนียว บอกผมว่าเป็นสวนกล้วยแม่นบ่ครับเนี่ยมันก็แม่นแล้วพี่น้องมีแต่ต้นกล้วยเนาะครับเบิ่ง แต่ว่าสิพามาเบิ่งทุเรียนครับมื้อนี้ นี่ครับต้นทุเรียนน่ะ มาปลูกทุเรียนไว้ครับนี่เจ้าของเราก็หน้าคุ้นๆคือเก่าแล้วครับเอาหวัดดีท่านเจ้าของครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เอาแนะนำซื้อคือเก่าแล้วครับ
ฉันก็นางเกสรลีพรหมานะคะ
ครับบ้าน
บ้านท่าเดื่อหมู่9ตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิจ้ะ
ครับอันนี้เป็นสวนเจ้าเองบ่ครับหรือจังใด
อันนี้เป็นสวนพี่สาวจ้ะ
สวนพี่สาว
จ้ะเป็นสวนนันพี่สาว
โอ้เอาให้เป็นเจ้าของแทนเลยครับพี่น้องมื้อนี้
จ้ะ
การปลูกทุเรียนได้มาเบิ่งวิธีการปลูกน้ำเพิ่นบ่ครับ
วิธีการปลูกก็เห็น เพิ่นปลูกอยู่เราจะเราก็
เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นทุเรียน
จ้ะตอนปลูกมันก็ เอาดินเฮ็ดเป็นโพนแล้วก็เอาขุดเป็นหลุมแล้วมีปุ๋ยหมัก
เนี่ย โอ้
แล้วห้องพื้น
ใส่ห้องพื้น
ปุ๋ยอันที่ ฉี่หมูฉี่งัวฉี่ไก่ที่เกษตรเพิ่นพาเฮ็ดนะจ๊ะ
โอ้ห้องพื้นไปพร้อม
จ้ะเราเอาห้องไว้
ได้จากปีแล้วครับในไร่
นี่เราได้2 ปีถือว่า
2 ปี
2 ปี
แต่ว่าต้นมะฮุ่งงามเบิดเลยเนาะนายเนาะ
จ้ะ ต้นกล้วยงำ
นี่ครับเราจะเป็นเนื้อที่จากไร่ครับเนี่ย
เนี่ยปีไรนึงจ้ะ
1 ไร่ปลูกได้เท่าไหร่ครับได้จากต้น
ได้25 ต้นจ้ะ
ได้25 ต้นพอดีพี่น้องแต่ว่ากล้วยย่างงามเลยครับ <laughs> โอ้ขันทุเรียนนี่คือสีงามอยู่ครับเบิ่งดูว่า
ท่านเอากล้วยออกจากนี่งามอยู่เลย
บ่แม่นมันต้นกล้วยงามมันเลือดสันครับนี่แหม่
แมนแมนกล้วยงำ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเราปลูกดูครับ อยู่แถวเดียวกันนี่ครับของเพิ่นที่ปลูกกล้วยคนละแถวกับทุเรียนนี่ปลูกใส่แถวเดียวกันครับ โอ้เจ้าของเรานี่เป็นพี่สาวเจ้าดิ
มันอยากงามอยู่ จ้า
นี่ครับเบิ่งดูพี่น้องนี่
เป็นพี่สาว
การปลูกก็คือคล้ายๆกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยโอ้ของเราแตกดีอยู่ครับแต่ว่าแตกมาแล้วซุ้มเก่าก็ล้น เป็นทุเรียนเกษตรสมบูรณ์ที่บ่ทันให้ผลผลิตนะครับนี่ แต่ว่าเพิ่นก็เริ่มปลูกหลายคือแจ้งข้อแล้วเนาะครับเนาะ1 ไร่นี่ได้25 ต้นดีนะ
จ้า
โอ้แต่ว่ากล้วยนี่นับบ่ไหวเลยพี่น้องกว่า
อย่างนั้นต้นใดอัน กล้วยบางงามน่ะมันก็งามอยู่เด้ทุเรียนน่ะก็ปลูก
โอ้นี่แสดงว่าต้องตัดต้นกล้วยออกแล้วแม่นบ่พี่น้องเนี่ยเบิ่ง
จ้าจ้ามันเขาตัดต้นกล้วยออกแล้ว
นี่ครับ มองได้ต้นกล้วยห่างๆนี่ยางงามไหมครับกว่า2 ปีคือกันเด้ครับเบิ่งดูว่า โอ้นี่2 ปีครับ แล้วก็สิอนุรักษ์ดินอนุรักษ์หญ้าไว้ครับเต็มเลยพ่อพี่น้อง เอ๊แต่ทั้งพี่งามเบิดเลยเนาะหน้าน้อยบ่เบิ่งเดียวเห็นนะ
จ้าจ้าเพราะว่ากล้วยมันบางแล้วเด้ซุ้มน่ะ
โอ้กล้วยมันบางครับมันขึ้นได้ ทั้งสี่ก็ต้องผู้ใดมีวิชาความรู้กันแนะนำเรามาด้วยครับนี่เฮ็ดจังไดมันค่อยสิงามนี่ ตัดต้นกล้วยออกบ่นี่เบิ่งดูนี่ ต้นนี้2 ปีคือกันเด้ครับใหญ่ก็พุ่นอยู่เนาะหน้าเนาะว่า
จ้า ใหญ่กว่าอยู่
การปลูกก็เฮ็ดคล้ายๆกันเนาะหน้า
จ้า
การดูแลได้เฮ็ดคือกันกับเพิ่นบ่ครับบัดนี้ ใช้หยังแน่แล้วเนี่ยใช้ปุ๋ยเอาติ
ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ทันได้ใส่ดอกจ้าใส่แต่แบบแต่ปุ๋ยอัน
โอ้
ปุ๋ยคอกน่ะ
ใช้แต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนี่เนาะ
จ้าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยอินทรีย์ก็บ่ได้ใส่ติ อันนี้ก็2 เมตรกว่าแล้วเด้พี่น้อง 2 ปี แต่ว่าก็มาตรฐานเป็นบางต้นเนาะน่าเนาะ
จ้ะ
ดูแลง่ายๆครับแบบชาวบ้าน เพราะว่าบ่ทันมีประสบการณ์จากเที่ยแม่นบ่น่า
จ้าจ้าบ่ทันมี เห็นนะเพิ่นราคาแพงอ่ะมันซื้อมันกินแซ่บเราก็พากันซื้อมาปลูกบ่มีประสบการณ์หยังก็เลยพากันซื้อมาปลูกแบบ
คือ ก็เลยซื้อมาปลูก ลองเบิ่งครับเป็นมือใหม่ทั้งนั้นครับแถวเนี่ย
จ้า
เกษตรสมบูรณ์นี่ตาสุทัศน์ได้กินก้อนหมู่แล้วครับ
จ้ะ
แต่เพิ่นก็มีแนวโน้มได้กินอยู่ดอกเนาะนายครับมันปานนี้แล้วเนาะ
มันสิได้กินบ่เนี่ย
ครับต้อง ศึกษาหาวิชานำเพิ่นผู้รู้เพิ่นเอาครับ
จ้ะ
เพราะว่าผมก็เป็นคนถ่ายคลิปซื่อๆผมก็บ่มีความรู้อีหยังดอกครับ
มีแต่กล้วยนี่แหละได้ขายอยู่นะ
แต่ ว่ากล้วยเรางามแท้พี่น้องครับนี่โอ้เป็นพันธุ์อีหยังครับเนี่ย
กล้วยอันใด
บ่อัน
อันใดทุเรียนน่ะ
ทุเรียนครับ
ทุเรียนอัน
หมอนทองบ่
หมอนทองจ้ะ
โอ้นี่ครับบางต้นก็ใหญ่บางต้นก็บ่ใหญ่ครับพี่น้อง กล้วยเราหลายโพดครับเบิ่งดูว่า มีแต่กล้วยเป็นป่ากล้วยไหมครับว่า
มองใด มองใดกล้วยต้นใหญ่ต้นสูงก็บ่
เราปลูกแบบปล่อยถิ่มอีหลีเด้น้ำเราได้หดบ่เนี่ยหน้านี่
น้ำก็บ่ค่อยหด
หมักทุเรียนบ่ได้หดน้ำมันบ่
อันเป็นของอบตอบตเพิ่นบ่มีเวลา
โอ้เป็นของท่านอบตครับ เจ้าของเป็นอบตเป็นคนของประชาชนบ่มีเวลาพี่น้องนี่ แต่มันก็อยากแตกให้อยู่แต่เจ้าของบ่มีเวลาดูแลเนาะ
จ้ะ
เจ้าของก็คืออบตอย่างนี้นะเจียม
อบ ตเจียมสาลิกา
อบตเจียมพี่น้องเจ้าว่าหน้าตาเราเป็นยังไงเราพี่น้อง เราเป็นคนของประชาชนครับทุเรียนเราอยากงามอยู่ครับ สังเกตเบิ่งมันแตกของเราดีดีเลยครับแต่ว่าเราบ่ได้ดูแล น้ำก็สิบ่ค่อยได้หดเอาหน้าเนาะ เห็นเพิ่นปลูกอยากปลูกน้ำเพิ่นซื่อๆไหมครับ แต่เราก็สิได้กินอยู่ล่ะพี่น้องผัวเบิ่ง สวนเราบักอลังการด้วยหมัก กล้วยครับ ปีกล้วยก็เต็มแล้วก็บ่มาตัดออกให้มันได้พี่น้องบ่ แล้วยากเติบอีหลีล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาซื้อกล้วยเรามาเอาปีกล้วยเราก็มาโลดเราบ่อยู่หรอกครับ เอาครับนี่อีกต้นหนึงที่สวยๆเนาะเนาะ น้ำก็บ่ค่อยได้หด
ต้นนั้นก็งามอยู่เพิ่น
ยาก็บ่ได้ฉีด
มองใดอันมองใดมัน
ไปเรื่อยๆเราได้ฉีดยาเชื้อโรคเชื้อราคือเพิ่นบ่น่านี่
มองใดมันโล่งๆมันอัน น้ำมัน บ่จ้ะ
ไม่ได้ฉีดจักเที่ยเลย
บ่ขีดอ่ะ
น้ำเดี๋ยวเราหดบ่
น้ำเราสิหดอยู่เห็นสายยางแล้วเราสิหดอยู่
โอ้นี่ครับ แบบขึ้นจากปลูกอีหลีอ่ะพี่น้องเบิ่ง <laughs> ขึ้นจากปลูกก็คือปลูกอย่างเดียวครับ
คิดว่าต้นนี้คือ
เอาเบิ่งโอ้เขียขึ้นเต็มอยู่พี่น้องเบิ่งดู ปลูกแบบปล่อยทิ่มก็ยังรอดอ่ะพี่น้องขึ้นเบิ่งครับเนี่ย <laughs> มันอยากงามของเราอยู่บ่ครับเบิ่งเอาน้องเราได้มาดึงออกให้แล้ว โอ้ยท่านอบตนี่ยากแต่เนาะท่านอบตนี่เนาะ
เดี๋ยว
<laughs> นะครับเป็นคนประชาชนเบิ่งดูโอ้เขียหัด พี่น้องเคยเห็นบ่ครับสวนใดที่เขียหัดต้นมันจังซี่บ่ วันนั้นมันยังมันยังสิแตกให้เราดีได้อพี่น้องเบิ่งกว่า ปลูกแบบปล่อยทิ่มแท้ๆครับเนี่ย บ่มีส่วนใดสิปล่อยคือเราแล้วครับนี่ โอ้นี่ครับมีห้อยสายน้ำอยู่พี่น้อง นี่ครับห้อยสายน้ำอ่ะ โอ้ต้น
ต้นใดโล่งๆบ่มีกล้วยงำมันก็งามของเราอยู่
นี่ แม่นแสดงว่าเราต้องตัดต้นกล้วยทิ่มแล้วเนาะน่ะเนาะ
จ้า
เนี่ยครับเห็นบ่มันจะงามของเราอีหลีเด้ครับ แต่ว่าเจ้าของเราบ่ว่าง
กว่าเบิ่งหญ้าเราดู
กว่าครับเบิ่งหญ้าดู <laughs> ยาเชื้อลงเชื้อราก็บ่ฉีดตามมีตามเกิดปานนั้นยัง
บ่ บ่มีจักเที่ย
แต่ใบของเราก็เลี้ยงอยู่พี่น้อง แต่มันอย่างยั้งของเราอีหลีเด้ครับมันเราใจใส่ดีๆเราได้กินไว้ๆนี่เด้พี่น้องเบิ่งเด้อเนี่ย ปาดปลูกแบบปล่อยปละละเลยหญ้าก็บ่ตัดครับ <laughs> คันบ่มีกล้วยนี่หญ้าสิจังก็นี่เด้เนาะหน้าเนาะ
แม่น อันนี้กล้วยเพิ่นงำนี่
หดน้ำ ปุ๋ยนี่เรามาใส่จากเที่ยแล้วนี่นะจะปลูกนับได้บ่นี่
โอ้เราเอาอัน มักปอดเพิ่นมา ขุดลอกห้วยแล้วเราปอดมาเฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วเรามาใส่เที่ยเดียวว่าแม่นบ่หึ
เบิ่ง เนี่ย โอ้ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย
จ้า
2 ปีใช้ปุ๋ยผักปอดมักเที่ยเดียวพี่น้อง
เราเอาปุ๋ยจ้า เอามาปอดเรามาเฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วเรามา
โอ้เอา
ปกปกปกหนาน
เราเป็นอบตครับเลยหมักผักปอดเฮ็ดเอาเลยปุ๋ยเบื้องต้นดูครับว่าเบื้องหญ้าดูครับว่า แล้วก็สิตัดต้นกล้วยต้นหยังใส่ นี่เราสิมาหดแต่น้ำอยู่ครับนี่ โอ้ต้นของเราบ่ขี้ไร่เด้ครับเราดูแลดีๆนี่เราได้ขายไว้ๆนี่ครับว่า ปลูก1 ไร่ครับ1 ไร่แต่ว่ามีต้นกล้วยนี่โอ้ย่างหลายเนาะน่าเนาะ ทำมาปีได้ท่านอบตสิหามาปลูกได้พี่น้อง โอ้นี่ทั้งนี้เบิดแล้ว เนี่ยครับเบิ่งรู้สวนเรากว่า เชื้อกล้วยปีกล้วยก็ยังเต็มอยู่พี่น้องเลย เนี่ยครับการปลูกทุเรียน ดินเพิ่นดีครับเพิ่นก็เลยปลูกหยังพี่น้อง แต่ว่าขาดความดูแลจากหน่อยเอาใจใส่จากหน่อยเนาะน่าเนาะ นี่ครับเบิ่งสภาพสวนเราเด้อพี่น้องครับนี่ ภาพสวนป่ากล้วย <laughs> สวนทุเรียนเด้อพี่น้องเบิ่งให้เป็นทุเรียนนะครับบ่แม่นสวนกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ต้นทุเรียนน่ะของเรามันงามอีหลีเด้ครับมันเจียงใหญ่อยู่เด้พวกเบิ่ง ว่าต้นงามก็งาม เราปลูกแบบประกบกันเลยเนาะนะระยะเท่าไหร่คือประมาณ8 คูณ 8บ่เนี่ยนะ
ก็คือแม่นอยู่
เพราะว่าไร่หนึ่งมันได้25ต้นพอดีเนาะ
แล้วปลูกฮอดใบเตยใบต้นใบเตยใบหยังใส่
ว่า เบิ่งดูพี่น้องครับเราปลูกทุกอย่างเลยครับว่า <laughs> อยู่ใกล้ๆให้เข้านี่ครับอยู่ที่ราบลุ่มติดแม่น้ำคือกันเด้เนาะหน้าเนาะนี่
จ้า
มึงดูครับที่ราบลุ่มเราก็ยังยั้งจนว่า2 ปีแล้ว เราดูแลดีก็นี่สิจังก็นี่อยู่ดอกครับนี่ มันจะงามอยู่กว่าครับต้นนี่งามก็มูที่สุดแล้วเนาะหน้าเนาะนี่
จ้าต้นนี้ละงาม
โอ้กว่าครับ2 เมตรกว่า สูงครับงาม ส่วนเรายุงหลายๆพี่น้อง
มันหกเนาะมันยุงหลายเนาะ
<laughs> เบิ่งครับหญ้าเราก็งามได้พี่น้องกว่า แต่บ่มีต้นกล้วยนี่จังครับหญ้านี่ เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง ผมว่าเป็นซอยเก่าหรือเนี่ยนะ เบิ่งทั้งพี่ครับคามีหลักต้นงามอีก โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน ใบกล้วยงำของเราเบิดครับผัว โอ้ ต้นนี้ก็มันบ่ถืกแดดอีหลีล่ะเนาะน่า แม่นบ่เจ้าว่า
บ่ถืกแดดนะ มันบ่ถืกแดด
บ่ถืกแดดพี่น้องครับ เบิ่งครับผัว <laughs> เขียเกี่ยวของเราเบิดครับ คนของประชาชน <laughs> เป็นที่แล้วครับพี่น้อง คนของประชาชนครับ เราก็ปลูกไป เราก็สิกิน มักกินคือกันเนาะน่าเนาะ
มัก
มักกินต้องปลูกเองครับ ซุมื้อเนี่ย เพราะว่าซื้อเพิ่นก็ซื้อได้เทื่อเดียว ซื้ออีกก็บ่ได้ มันแพงเนาะน่าเนาะ
จ้า มันแพงหลาย
เพราะว่าชาวบ้านก็บ่มีเงินเดือนเงินดาวคือราชการครับ ซื้อกินดูก็บ่ไหวครับ
นี่แหละ วันนี้ปลูกทุกอย่างที่เฮากินได้
ก็เลยต้องได้ปลูกกินเองจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับ ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ